Hey hey hey.
อย่าหยุดอย่าหยุด มาถึงเมืองไทยทั้งทีสาวๆเตรียมภาษาไทยที่จะมาสื่อสารกับแฟนๆชาวไทยด้วยนะฮะเชิญเลยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะเยจิค่ะ ไทมิจิสวัสดีค่ะชลคุ
อินดี้ที่ได้พบกับสวัสดีค่ะริจินค่ะ
อินดิที่ได้พบค่ะเชรังค่ะสวัสดีค่ะอิจิยูนะค่ะ Body language.
기대돼 기대돼. แตงโมบ้าน
땡모 반 말 고 언니가 이 쇼케이스를 몸으로 표현해주면 돼.
Let's go. ไปกันเลย
ลองโชว์ท่าทางไม่ใช่แตงโมปั่นอะไรก็ได้นะคะที่คุณเยจีคิด
อะไรก็ได้ฮะ
예지 예지 예지
เยจีเยจี คุณข้างหน้าข้างหน้า
수수
ห้าสาวพร้อมไหมฮะ
수수
โอเค
저거
ทั้งห้าสาวพร้อมแล้วและนี่คือ
저 희 노래 가 네! 오케이. 수수
สู้ๆกำลังใจมากำลังใจ
내가 봤을 때는 IC일 것 같아.
เขาเดาว่าน่าจะเป็นเพลง ITZY
เพลงแรก เริ่มฮะ
아,
Hey hey hey.
아.
ว่าแล้วเชียว
맞아, 체리는 괜찮아.
막 뜨거워진 여기 분위긴 핫해. I like it summer. I like this summer.
왜 summer 뭐가 그리 심각해? Let's go summer. Let's go summer.
How you doing summer? 한여름밤의 party.
설마 거기서?
It's my summer.
와.
โอเค แล้วเพื่อนอีก3คนไม่ช่วยเต้นเหรอฮะ
못했어, 믿지가 원하는데.
นิสัยไม่ดีมิจี้อยากเห็นทุกคนเต้น
อ๋อ
와! 믿지가 원하는데.
มิจี้อยากเห็นทุกคนเต้น
이런 식으로 해, 신유진. Shall we dance?
ครบไหม
แบบนี้ใช่ไหม
ครบแล้วส่งเสียงมา และนี่คือเพลงที่ 4 ของพวกเขาครับไปชมกันเลย
달라달라밖에 안 남았나? 어머,
이러지도 못하는데 저러지도 못. 어쩌면 내 맘인데 왜 내 맘대로 할 수 없는 건데. 밀어내려고 하면 할수록 자꾸 끌려 왜 자꾸 자꾸 끌려 baby. I'm like kitty, just like kitty. 이런 내 맘 모르고 너무해 너무해. I'm like kitty, just like kitty. Tell me that you be my baby. Bangkok, let's go! Hey, welcome to my world, let's do this. 이슈 제쪽이라 I'm so well. 어딜 가도 분위기가 higher. 비행기 밖은 너무 시끄러워 wire. 내 보는 everybody knows it. 하지만
배 안 불러 hungry. 어떤 일에도 기죽지 않아. 이거란 단어로 표현해. 나 한 번 두면 게임 다
โอเค ยังอยู่ เอาล่ะ ถ้าพร้อมแล้ว นุ้ยจะนับเขาดาวให้พวกคุณได้ขอบคุณซึ่งกันและกันนะฮะ โอเค 999 998 909ยังไม่มีใครห้ามนุ้ยอีก
พอแล้ว
เอาพอแล้ว โอเค 5 4 3 2 1 ทุกคน ปรบมือฮะ เป็นความน่ารักระหว่างศิลปินกับแฟนคลับนะฮะ ที่เป็น
ถุงเท้าในรองเท้าตาต้าไม่มีคือ
아 양 말 발가락 양말.
발 아 래.
จะหมดเวลาแล้วนะฮะ
발
발.
양말 안에
수면 양말
양말 안에
ถุงเท้า
양말 안에
발, 발, 발,
ของขวัญในถุงเท้า
3
추워.
หนาวมาก
2 1 หมดเวลาฮะ
코, 루돌 프.
아니 이거 말했어요.
ได้ไหม
루돌프요.
ได้ไหม
เขาบอกว่ามีรูโดฟ
1 더하기 2는 귀요미, 2 더하기 2도 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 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 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 귀요미. 어때요?
คุณเชยบอกว่าให้คุณลียาทำคิโยมิตั้งแต่1ถึง100ไหม
아, 100은 약간 정 없으니까 500까지 할까?
งั้น1ถึง500ก็ได้นะ
คุณลียาว่าไงฮะ
좋답니다. 내일까지 혼자 하라고.
คุณเยจีบอกว่าคุณลียาจะเต้นคิโยมิอยู่บนเวทีนี้จนถึงพรุ่งนี้เลย
저희 먼저 가보도록 하겠습니다.
พวกเราอาจจะต้องไปก่อนแต่ให้คุณลียาอยู่บนนี้ด้วยเพลงคิโยมิ
여러분, 저희 무대가 혹시 별론가요? 무대 보기 싫으시죠?
ทุกคนไม่อยากเห็นเรา perform เพลงต่อไปเลยเหรอคะ
อ่ะขอดูสักรอบหนึ่งเนาะ
언 니.
언니가
เอาไหม
내 노래
เอานะ ถ้าเอาขอหนึ่งรอบแล้วกันฮะ
1 더하기 1은 귀요미, 1 더하기 2는 귀요미, 3 더하기 3은 귀요미, 귀요미,
귀엽다.
귀요미, 4 더하기 4도 귀요미, 5 더하기 5도 귀요미, 6 더하기 6은 귀요미, 귀요미.
아, 귀엽다.
Lego 난 그냥 놔둬. 순진한 angel보단 devil. 봐도 똑바로 봐도 말 안 듣는 애 그게 나라고.
보면 돼. Really really me, I'm a cherry on top. 너무 뻔한 건 다 저리 치워봐봐. 생각보다 꿈이 좀 높아. Really really me, I'm a cherry
On top, yeah. Really, really me, I'm a cherry on top, yeah. Summer, 빛나는 summer.
해답은 simple. 지금 맘이 원하는 거래.
논란이 마치 bubblegum pop. 규칙을 다 깨어버린 나니까 진짜 나를 보여줄 테니까. Really, really me, I'm a cherry on top, yeah. Really, really me, I'm a cherry on top. 너무 뻔한 건 다 저리 치워봐봐. 생각보다 꿈이 좀 높아. Really, really me, I'm a cherry on top, yeah.
Really, really me, I'm a cherry on top, yeah.
Really, really me, I'm a cherry on top, yeah.
아이고, 갑자기 또 슬퍼.
네, 있지 축하드립니다. 멜론 뮤직 어워드 올해의 신인 여자 있지 축하드립니다.
아.
이게 뭐야?
ชอบอ่ะ
ค่ะ
ไปเต้นไปเต้นไปเต้นนี่ไปเต้น
아.
อ๋อ
ขอบคุณค่ะ
사랑해 อ๋อ
뒤에도 다 보고 있었 어 요.
ไฟเต้งไฟ
แฟนๆที่อยู่ข้างหลังพวกเราก็เห็นนะคะ จริงๆบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับพวกเราโอกาสที่เรามาได้มาประเทศไทยแบบนี้ โอกาสที่เราได้อยู่ด้วยกันแบบนี้ เจอทุกคนใกล้ชิดแบบนี้มันเกิดขึ้นได้พวกเราถึงมีวันนี้ได้
ฮะ ฮะจะพูดเขาว่าไงดีฮะ
여러 분 없 으면 우 리가
อึ๊บ อึ๊บสิฮะอึ๊บ
ถ้าไม่มีทุกคนพวกเราคือทำอะไรไม่ได้ พวกเราไม่ใช่อะไรเลย ถ้าไม่มีทุกคน
ฮะ
감사합니 다.
ขอบคุณทุกคนมากๆ
และแน่นอนฮะเราจะเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันอย่างนี้
믿지? 깜짝이야. 믿지? วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกสนุก
You. I love you too.
있 지.
찰라쿤. 다시 올게요. 오늘 너무 고마워요, 정말 로.
เดี๋ยวจะกลับมาอีกนะคะ วันนี้ขอบคุณมากเลยค่ะ
감사
믿지. <laughs> 저는 새해 인사를 먼저 하겠습니다.
นิวจินขอสวัสดีปีใหม่ก่อนแล้วกันนะคะ
<laughs> 제가 외운 태국어거든요.
มันเป็นคำภาษาไทยที่ริวจินไปจำมา
ขอให้รวยรวยมากค่ะ
부자 되세요. 저입니까?
그렇습니다. ใช่แล้วเหรอคะ
제가 해보겠습니다. 자, คิดถึงมิจินะคะ 찰라쿤 찡찡. 믿지? 랑락 쭈쭈쭈쭈쭈. ขอบคุณค่ะ
네, 저희가 오늘 정말 잊지 못할 쇼케이스를 만들어주셔서 너무너무 감사드리고요. 저 이제 무엇이 남았을까요?
อยากขอบคุณทุกคนที่ทำให้วันนี้พิเศษมากๆ แล้วสร้างความทรงจำดีๆนะคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าเพลงต่อไปคืออะไร
ดาราดารา
땡.
네?
อะไรนะคะ
ดาราดารา
달라달라.
여러분 달라달라 아시죠?
ทุกคนรู้จักเพลงทาราดาราใช่ไหมคะ
แน่
마지막 무대여서 너무 아쉽지만 그래도 우리 웃는 얼굴로 달라달라 같이 크게 따라 부르면서 스트레스 다 날려버리고 신나게 재밌게 마지막까지 놀다 가요.
แม้ว่าเป็นเพลงสุดท้ายรู้สึกเสียดายมาก แต่ว่าอยากให้ทุกคนสนุกสนานเต็มที่จนถึงเพลงจบนะคะ
แน่
다 같이 신나게 즐겨주셔야 돼요.
สนุกกันเต็มที่มันกันเต็มที่เลยนะคะ
Are you ready, Bangkok?
저 멀리 끝까지 다 보여요. 제가 다 지켜볼 거예요.
พวกเราเห็นแฟนๆที่นั่งอยู่ข้างหลังนู่นด้วยนะคะ พวกเราจะมองนะ
여러분 마지막 달릴 준비 되셨나요?
ทุกคนพร้อมสำหรับเพลงสุดท้ายหรือยังคะ
Stand up!
이제 잘 원해 와봐 몰래
같이 놀래 난 널 원해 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 원해.
Big around this hell we ain't got no tomorrow. Take care of time 너는 확 눈이 멀어. Can't nobody hold us down. We fly where we wanna, fly where we wanna. 해보나 마나. We are starting for the world, we live how we wanna. 신경 안 써 what people think, this is our persona. 난 처음 맛본 우리 style, we second to none. Hot like a lava, fresh like a banana. 진짜 원해 와봐 몰래 같이 놀래 난 널 원해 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 진짜 원해 와봐 몰래 원해 완전 신나게 놀아 원래 완전 신나게 놀아 원해 완전 신나게 놀아 원해 완전 신나게 진짜 신나게 놀아 원래 완전 신나게 Thank you so much. 완전 신나게 원해. Look at me and they tell me 외모만 믿을 생각 없어요. 예쁘기만 하고 매력은 없는 애들과 난 달라 달라 달라. 내 기준에 날 맞추려 하지 마. 난 지금 내가 좋아. 나는 나야. I love myself. 난 뭔가 달라 달라 yeah. I love myself. 난 뭔가 달라 달라 yeah. 난 I'm sorry I'm bad. I'm just the way I am. 남 신경 쓰고 살긴 아까워. 하고 싶은 일 하기도 바빠. My life. 내 맘대로 살 거야. 말리지 마.
난 특별하니까요.
내가 알아. I'm talking to myself. 기죽지 마 절대로. 고개 들고 네 꿈을 쫓아. Just keep on dreaming. Wow. Keep your chin up. We got your back. Keep your head up. Just keep on dreaming. Keep your chin up. We got your back. Keep your head up. Just keep on dreaming. 예쁘게만 하고 매력이 없는 애들과는 달라 달라 달라.
둘, 셋, 있지
있지 아, 있지 믿지 날자.
있지 믿지 있지 믿지 날자.
오케이.
That means fly.
수수 있지 믿지 날자.
시작. 하나, 둘, 셋.
있지 믿지 날자.
사랑해 사랑해 사랑 해.
고마워요. 안녕. 조심히 가요.
กลับบ้านดีๆนะคะ
Bye.